GoLike ไปที่ชอบ
ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ริมทะเลสาบนะครับมาเป็นการแบบ Pre-test นะครับเจ้า Mitsubishi Outlander P H E V นะครับซึ่งวันนี้เป็นแบบว่าการขับระยะทางสั้นๆนะครับเพื่อ ได้สัมผัสกับเจ้า Mitsubishi Outlander P H E V นะครับก็จะมี station ด้วยกันนะครับก็คือ เร่งอัตราอัตราเร่งนะครับคือจากจุดหยุดนิ่งแล้วก็ไปจุดเบรกนะครับเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นเราก็จะเป็นการ ทำเป็นโดนัทนะครับก็คือเป็น วงกลมนะครับสองรอบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าในส่วนของ station slalom นะครับเพื่อดู ช่วงล่างนะครับไอ้ส่วนที่เป็นวงกลมเนี่ยที่เป็นโดนัทเนี่ยครับเขาก็ใช้น้ำราดนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ ซันไลต์นะครับราดให้มันลื่นๆครับเพื่อดูนะครับระบบช่วงล่างของเขานะครับ ว่ามันตอบสนองเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ว่า อยากลองมากว่าเป็นยังไงครับเห็นเขาขับกันแล้วอยากลองจริงนะครับ
ครับผมก่อนจะทดสอบนะครับเรามาดูเครื่องยนต์ของเจ้า Mitsubishi Outlander P H E V นะครับมีแรงม้าสูงถึง สามร้อยห้า แรงม้านะครับแรงบิดสูงถึง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับจากเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ไมเวกสามารถเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับมีความจุสูงถึง สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวร์นะครับผมก็มีมอเตอร์สองตัวนะครับแยกเป็นตัวหน้านะครับแปดสิบสอง แรงม้าตัวหลัง เก้าสิบห้า นะครับแล้วก็มี generator อีก แปดสิบ ครับรวมแล้วก็ รวมแล้วก็ สามร้อยห้า แรงม้านะครับ มาดูกันที่ระบบ Super All Wheel Control นะครับหรือว่า S A W C นะครับก็จะมีระบบ เอ บี เอส นะครับก็คือระบบป้องกันล้อล็อกนะครับแล้วก็ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับหรือว่า เอ เอส ซี นะครับระบบควบคุมการขับเคลื่อนและการเบรกระหว่างล้อซ้ายและล้อขวานั่นก็คือ Active Yaw Control หรือว่า เอ วาย ซี นะครับอันนี้ก็คือจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับที่ติดตั้งที่เพลาหน้าหลังแล้วก็ควบคุมแบบอิสระทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมศิลภาพเพิ่มสมรรถนะการควบคุมมั่นใจในทุกการเข้าโค้งนะครับ โหมดการขับขี่ของ Mitsubishi Outlander P H E V นะครับมีด้วยกันสี่โหมดนะครับผมก็เริ่มที่โหมด Snow นะครับก็คือให้การควบคุมการยึดเกาะและการควบคุมที่ดีเยี่ยมเมื่อขับขี่บนพื้นผิวถนนที่เปียกลื่นนะครับโหมด Normal นะครับควบคุมแรงบิดแต่ล้อให้เหมาะกับสภาพการขับขี่นะครับและโหมดสปอร์ตนะครับเพิ่มความแม่นยำของคันเร่งการควบคุมและการตอบสนองของเครื่องยนต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับช่วยเพิ่มความมั่นใจในการยึดเกาะถนนและลุยสภาพถนนและก็เขาเรียกว่าเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้สนุกเร้าใจตามสไตล์ของ Mitsubishi Outlander P H E V ครับ มาดูระบบความปลอดภัยของ Mitsubishi Outlander P H E V นะครับ ก็ครบครันด้วยเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยที่ดีที่สุดนะครับผมเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกันนะครับ อาทิระบบสัญญาณเตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอดนะครับ นั่นก็คือ อาร์ ซี ที เอ นะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วนะครับ เอฟ ซี เอ็ม ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตานะครับ บี เอส ดับเบิลยู แล้วก็พร้อมระบบสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะครับ แอล ซี เอ แล้วก็ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช บี โดยระบบล็อกความเร็วแบบอัตโนมัติแปรผันก็คือ เอ ดี ซี นะครับ ไม่ได้ทำหน้าที่แต่เฉพาะ รักษาระดับความเร็วในทางคงที่เท่านั้นนะครับ แต่ยังทำหน้าที่ตรวจจับคันหน้านะครับ พร้อมควบคุมความเร็วและรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยจนกว่ารถจะหยุดนิ่งนะครับ Mitsubishi Outlander P H E V นะครับ มีอัตราสิ้นเปลืองเพียงแค่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ มีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยระดับต่ำมากเลยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ทำให้นอกจากประหยัดน้ำมันแล้วนะครับ ยังปล่อยมลภาวะ กับ ทำให้มีเขาเรียก ซี โอ ทู น้อยลงนะครับ เพราะว่าทำให้อากาศสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นการทดสอบตาม Eco Sticker นะครับ แต่ว่าทดสอบจริงเนี่ยเดี๋ยวประมาณช่วงมกราเนี่ยเดี๋ยวเรามีการทดสอบเราจะนำมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับพูดถึงระบบการชาร์จไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ นอกจากการเสียบปลั๊กในหัวจ่ายท้ายวันแล้วก็มีแบบ Quick Charge นะครับผมก็ในเวลาขับขี่นะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปเก็บได้นะครับ โดยปรับไปที่โหมด B นะครับ แล้วก็ ใช้จอยสติ๊กเนี่ยจะใช้ได้สองตำแหน่งก็คือ บี สาม กับ บี ห้า นะครับ ทุกครั้งที่ถอนคันเร่งนะครับในในส่วนของที่เราขับปกติแล้วเนี่ยเราใช้ตำแหน่ง D นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ บี สอง นะครับ การชาร์จไฟเนี่ยจะค่อยๆแบบ smooth smooth นะครับ แต่ถ้าชาร์จหนักหน่วงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ บี ห้า นะครับ ถ้าเราเราจะใช้ paddle shift นะครับที่อยู่ตรงหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า นะครับ การชาร์จไฟแต่ละ เกียร์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ครับผมชาร์ตอันนี้นะครับจะบอกถึงการชาร์จไฟว่าอันไหนชาร์จไฟได้เยอะอันไหนชาร์จไฟได้น้อยนะครับ ในส่วนของเกียร์ B นะครับก็ถ้าตำแหน่งเป็น บี ห้า เนี่ยจะชาร์จไฟได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ชาร์จไฟได้ปริมาณมากกว่านะครับรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ บี สอง ครับ อันนี้คือในโหมดของปกตินะครับ เรายกคันเร่งนะครับ แตะเบรกอะไรเงี้ยเขาจะชาร์จไฟไปเก็บไว้ให้นะครับ ในส่วนของ B บี ศูนย์ นะครับ ก็อันนี้ค่อนข้าง smooth นะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาในการชาร์จไฟค่อนข้างนานกว่าที่แบบว่าเขาจะกลับไปเก็บในไว้ที่แบตเตอรี่นะครับ นั้นถ้าอยากจะชาร์จเยอะๆครับก็ บี ห้า เลยครับ Mitsubishi Outlander P H E V ใหม่นะครับก็คือยังสามารถผลิตและจ่ายพลังงานไฟฟ้านะครับจากตัวรถมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ครับที่มีขนาดไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับด้วยการเสียบปลั๊กเข้ากับช่องจ่ายกระแสไฟฟ้าภายในตัวรถนะครับก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้แล้วนะครับผมก็สามารถเป็นใช้ได้กับแอร์เคลื่อนที่นะครับเครื่องชงกาแฟเตาไฟฟ้าหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้าขนาดเล็กตู้เย็นขนาดเล็กนะครับคือจะใช้กี่กี่อย่างก็ได้นะครับแต่ต้องไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับซึ่งเจ้า Mitsubishi Outlander P H E V คันนี้เนี่ยจะมีไฟฟ้าให้เราใช้อย่างที่ในรูปเลยครับเขาก็ไปช่วยผู้ประสบภัยที่สามารถใช้ไฟได้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ ครับผมใครซื้อ Mitsubishi Outlander P H E V ตอนนี้นะครับก็จะฟรีนะครับผมรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีนะครับหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับฟรี Mitsubishi Service Package ห้า ปีนะครับฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปีนะครับฟรีรับประกันคุณภาพพร้อมค่าเช็คระยะ ห้า ปีและพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่จองรถภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับและรับรถภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ สนับสนุนพิเศษนะครับเมื่อลูกค้าจองรถนะครับก็จะได้รับ เขาเรียกว่าค่าสนับสนุนการติดตั้งเครื่องชาร์จไฟที่บ้านนะครับรวมมูลค่าสูงถึง สองหมื่น บาทเลยนะครับ Mitsubishi Outlander P H E V นะครับมีให้เลือก สอง รุ่นนะครับเริ่มต้นจากที่รุ่น จี ที นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็รุ่น จี ที Premium นะครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็น่าจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับนั่นก็คือตัว จี ที Premium นะครับผม
อ๋อเวลา จะเข้าเกียร์ว่างต้องกดค้างไว้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมมันจะกลายเป็น R
ใช่
ค้างไว้อือฮึ
จะวิ่งทั้งหมดสี่รอบนะคะรอบแรกก็ดูทางก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราเลื่อนรถตามได้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทดสอบช่วงสั้นๆนะคะเพราะว่าพื้นที่จำกัด
อ่าฮะ อือฮึ นี่มี หลักๆมีกี่ station
มีอัตราเร่งแล้วก็ไปเบรก
อ่าฮะ
เอ บี เอส นะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะเข้าวงกลม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นสลาลอมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็โหมดที่เราวิ่งก็จะมี normal มี
อ่าฮะ
sport แล้วก็มี อี วี ค่ะ
อือฮึแต่อันนี้จะเป็น normal ก่อน
อันนี้ normal ดูเส้นทางก่อน
เบรกนี้ยังไงเบรก
เบรกรอบแรกจะเป็น เอ บี เอส ก็ได้ค่ะรอบสอง
อือฮึ
รอบสาม รอบสี่ก็เบรกปกติก็ได้แล้วแต่แล้วแต่พี่เลย
ปกติ ปกติดีกว่านะ
อืมแล้วแต่ค่ะ
เราไม่ต้องกระทืบขนาดนั้น
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราตั้งรถตรงเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอรถคันหน้ากำลังจะเข้าวงกลมเราออกตัวได้เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ เร่งเต็มที่เลย
อืมเสียงมา
เสร็จแล้วถึงข้างหน้าก็เบรก แล้วก็ชะลอนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่วงกลม
อือฮึ
เวลาวนก็เดี๋ยวเราวนทางอ้อมเลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม
วนตามแนวเดียวกับเขา
อืม
เสร็จแล้วนะคะ ตรงมองข้างหน้าจะมีไพลอนตัวนอนสี่ตัววางค่ะเนี่ยเหมือนคันหน้าเลยแล้วเราก็ยูเทิร์นเข้าสลาลอมค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอันนี้ไปเลยเลย
โอเค ไปได้เลย วิธีขับก็คือใช้ความเร็ว ยี่สิบ นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมคันเร่งเอา
ยี่สิบ โอเค
โอเค ไปเลยค่ะ หมุนเลย พื้นน้ำก็ผสมสไลด์
อือฮึ
ลองเร่งมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เอาวิวได้
อืม
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตรงไปแล้วก็ยูเทิร์นด้านขวาค่ะ ต่อไปเป็นสลาลอมไปทางด้านขวาค่ะ ความเร็ว สามสิบ ค่ะ ดูเรื่อง handling ค่ะ โอเค แล้วก็ชะลอความเร็ว เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลย ต่อท้ายรถเบอร์สองค่ะ
อืม
อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ
หนึ่งรอบ ยิงสปอร์ตมันแค่ ทำให้อัตราเร่งพวกนี้ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ปรับเซตช่วงล่างอะไร
ดีขึ้นใช่ ไม่ได้เซ็ตช่วงล่างค่ะ
อือฮึ
อันนี้คือ normal
อือฮึ
โอเค โอเค เราเข้าได้เลยค่ะ วนตามเดิมเลย ฝั่งนี้เลี้ยวขวาค่ะ ยี่สิบแล้วก็ลองเร่งดูค่ะ สองค่ะ รอบต่อไปจะเป็นสปอร์ตนะคะ
อ่าฮะ
เวลาที่เราใช้เกียร์เนาะเอ้ยโหมด normal เกียร์มันจะเป็นเกียร์
อือฮึ
D แต่ว่าถ้าเราเป็นสปอร์ตอะค่ะมันจะขึ้นเป็น
อือฮึ
บี ห้า ให้เลย
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเราถอนคันเร่งหรืออะไร
มันก็จะหน่วงห้าห้าคือหน่วงมากสุดใช่ค่ะ
อ่า หน่วงเยอะ หน่วงเยอะสุด แต่ก็คือเหมือนว่าชาร์จไฟกลับได้เยอะสุดเหมือนกัน
ใช่ใช่ ถูกต้อง โอเคเราไปค่ะ
อืม มัน มันวืดไว
อืม
วืด แต่เวลาตอนเออแค่แค่ใช่ไหม
ตอนออกตัว อ่า ไปเลยค่ะ
รถมือสองรอบสุดท้ายนะครับ
ต่อไปรอบสุดท้ายจะเป็น อี วี นะคะ อันนี้วิธีการขับก็จะไม่ไม่เหมือนกับสองสามรอบแรกเมื่อกี้
อ่าฮะ คืออืม
เดี๋ยวหนูอธิบายอีกตัวอีกทีนึงค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือออกตัวไปมันจะมีไพลอนคู่วางอยู่คู่กัน
อันแรก
ใช่ค่ะ ตรงนี้ให้พี่คือ
อ่าฮะ
เหยียบคันเร่งออกตัวไปปุ๊บถึงคู่ใช่ไหมคะเรายกเท้าออกเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ลองเล่นเกียร์ดูเอยเออ
อ่าฮะให้กดลง
ใช่กดลง
อ่าฮะ
จาก D มันก็จะหน่วงสุดก็คือ บี ห้า
อ่าฮะ
อืม ก็คือออกตัวไปปุ๊บถึงไพลอนคู่เรายกเท้าแล้วก็พี่ปรับ
อือฮึ
paddle shift ฝั่งซ้ายนะคะ
อือฮึ
อ่า
คือกดสดปุ๊บเราถึงไพลอนคู่ยกขาขึ้น
ยกเท้าออกใช่ค่ะ
ยกเท้าออกพร้อม
พร้อม paddle shift
กดลง หรือว่าโอเค
กดฝั่งซ้ายนะคะ
อ่าฮะ นี้ยก
ยกแล้วก็ปรับ บี สาม บี สี่ บี ห้า เห็นไหมคะปกติ paddle shift ถ้าเพิ่มเกียร์มันจะอยู่อยู่ขวาใช่ป่ะ อันนี้พอ บีสาม
ใช่
พอเราปรับซ้ายปุ๊บมันเป็น บี สี่ บี ห้า
บี ห้า
งง <laughs> ไปเลยค่ะ
เออ
แล้วถ้าเราจะเข้าเกียร์ D ค่ะพี่กดฝั่งซ้ายค้างไว้
อ่าฮะ
paddle shift นะคะ เดี๋ยวพี่ลองก็ได้
อ่าอ่า
รอบนี้เดี๋ยวเราเข้าจอดนะคะ เดี๋ยวพี่ตรงไปวิ่งชิดรั้วเลยค่ะ
อือฮึ
เป็นไงบ้างคะ
First Impression ถือว่า อืม ไม่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะชุดช่วงล่างดีนะแต่ว่าไอไอตึ๊ดไอเขาเรียกทดสอบอะไรเงี้ยมันอย่างที่บอกคือระยะทางมันสั้น
อืม ทดสอบสถานีอ่า มันสั้น ใช่
อือฮึค่อยไป
ได้มาสัมภาษณ์เดี๋ยว
อ่า ค่อยมันอีกที
พี่คงได้รถไปรีวิวอีกทีนึงกดปุ่มทีค่ะ
เดี๋ยวค่อยมันเดินหน้า
กดปุ่มที โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเค ครับผมก็เป็นไงบ้างครับกับการ Pre-test นะครับ ก็บอกเลยเลยว่าสิ่งที่จับอาการได้นะครับ การทดสอบวันนี้คือเราได้ขับประมาณ สี่ รอบนะครับ เป็นแบบ Pre-test สั้นๆนะครับ ก็คือแรงอัตราเร่งนะครับก็เห็นได้บ้างนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ถ้าระยะทางยาวกว่านี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ยมันจี๊ดขนาดไหนครับ ก็ที่เราลองแล้วก็จะมีโหมด normal นะครับ กับโหมดสปอร์ตนะครับ ก็ซึ่งอยู่แล้วว่าโหมดสปอร์ตค่อนข้างแตกต่างนะแต่โหมดสปอร์ตเขาก็ไม่ได้ปรับช่วงล่างกับพวงมาลัยนะครับ เป็นแค่ทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ส่วนในของ slalom นะครับ ในระบบของ S All Wheel Drive ของเขานะครับ อันนี้คือบอกเลยครับว่าเหมือนคุณขับนั่งในรถทามิยารถรางครับ ที่แบบว่ามันเกาะถนนค่อนข้างดีครับ แล้วก็ในส่วนของ slalom เนี่ยช่วงล่างให้อาการดีขึ้นนะครับ ก็ไม่โคลงเหมือนอย่างที่คิดไว้ครับ เพราะจริงๆแล้วรถมันไม่ได้สูงมากเหมือนตัว Pajero Sport นะครับ ก็อันนี้เป็น preview สั้นๆนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ไปดูได้ที่โชว์รูมนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้เขาเปิดเปิดจองมาแล้วนะครับ จะส่งมอบรถอีกทีก็น่าจะประมาณเดือนมกรานะครับผม ส่วนใครนะครับที่ชอบความทดสอบอย่างเรานะครับ ก็ติดตามได้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับเราจะมีทริปทดสอบนะครับ เราจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ รถมันสามารถใช้งานได้ขนาดไหนครับ ที่เขาบอกว่าเป็น all wheel drive นะครับ ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับทาง Mitsubishi นะครับที่ชวนเรามา Pre-test วันนี้นะครับที่เมืองทองธานีนะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ